ดิฉันอมรัตน์ โชคปมิตต์กุลผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลค่ะวันนี้นะคะเป็นญัตติด่วนที่เรามาพูดถึงวิกฤตปัญหานะคะที่มีการอดน้ำอดอาหารของเยาวชนค่ะเรากำลังพูดกันที่ปลายเหตุนะคะต้นเหตุมันเกิดจากอะไรคะท่านประธานทำไมจะต้องมาเสียเวลาพูดกันถึงตรงนี้ทำไมจะต้องรอให้มีเยาวชนใกล้จะเสียชีวิตแล้วถึงจะได้มีการเปิดรับฟังในพื้นที่นี้ ท่านประธานคะ ดิฉันที่พยายามเรียกร้องมาตลอดไม่ว่าจะแถลงการหรือพูดที่ในสภาในช่วงปรึกษาหารือไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะฉันขอย้ำดังๆค่ะว่าตอนนี้นะคะผู้พิพากษา กำลังทำในสิ่งที่ไม่มีกฎหมายรองรับและกำลังทำในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของศาลค่ะ ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะคะตั้งแต่มาตรา106ถึงมาตรา119ทวิ ในหมวด3ค่ะ ไม่ได้ให้อำนาจศาลในการเรียกไต่สวนเพื่อถอนประกันผู้ต้องหาด้วยตัวเองเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของวงการกฎหมายไทยที่ผู้พิพากษาเองนะคะยอมรับกับดิฉันหลายท่าน และบอกว่าให้ช่วยพูดแทนได้เพราะว่าทุกท่านมีความคับข้องใจคับแค้นใจและดิฉันก็เป็นตัวแทนที่จะมาพูดในนี้ดิฉันถามว่าผู้พิพากษากำลังทำในสิ่งที่เกินเลยในสิ่งที่กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจรองรับ แบบนี้ได้อย่างไรโฆษกศาลยุติธรรมก็ได้มาตอบไม่ตรงคำถามนะคะดิฉันขอถามดังๆอีกครั้งหนึ่งในสภาแห่งนี้ค่ะขอให้ตอบมาค่ะไม่งั้นสถาบันศาลมันจะยิ่งเสื่อมศรัทธานะคะแล้วก็วิกฤตและดิฉันขอถามโดยตรงไปที่ท่านประธานชวนด้วยค่ะ ท่านเป็นประธานสภานะคะหลักการถ่วงดุลอำนาจนะคะระหว่างอำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจตุลาการเรามีศักดิ์ศรีเสมอกัน เราจะไปหงอให้กับอำนาจตุลาการแบบไหนอย่างไรคะดิฉันถามว่าญัตติด่วนเรื่องขบวนเสด็จที่ทำให้คนถูกดำเนินคดีมาตรา112ถึง5คน ท่านบรรจุไว้เป็นญัตติด่วน เรื่องที่1มาเป็นปีกว่า2ปีแล้วท่านกลัวอะไรคะทำไมถึงไม่ให้เปิดให้พื้นที่ที่มีการถกเถียงในการอภิปรายในสภาแห่งนี้จนกระทั่งกดดันให้เขาต้องไปพูดกันบนท้องถนนกดดันให้เขาต้องไปถูกต้องคดีความร้ายแรงค่ะถ้าท่านเปิดพื้นที่มันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้นะคะและการเสนอขอแก้มาตรา112ที่ฉันถามท่านว่ามาตรา112มันใช่กฎหมายหรือเปล่า กฎหมายมนุษย์เขียนขึ้นมันต้องแก้ไขได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นได้และถึงที่สุดแล้วมันต้องยกเลิกได้ค่ะท่านประธาน แล้วเราเสนอแก้กฎหมายไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี64 65นั่น ท่านประธานก็เมินเฉยไม่บรรจุ ท่านอ้างแต่ว่าท่านคือโอ s คูลมากๆค่ะท่านอ้างแต่ว่ามันขัดมาตรา6ท่านไม่ทราบจริงๆเหรอคะท่านเป็นนายกมา2สมัยเป็นประธานสภามากี่สมัยท่านไม่ทราบจริงๆเหรอคะว่ามาตรา6แห่งรัฐธรรมนูญไทยอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเหตุผลที่ท่านยกมาเพราะพระมหากษัตริย์ใช้อำนาจ ผ่าน3อำนาจคือตุลาการบริหาร นิติบัญญัติท่านไม่ได้ใช้อำนาจด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอย่างไร พระมหากษัตริย์ไม่มีความผิดในการใช้อำนาจนะคะผ่าน3ทางนี้ค่ะ
ขอเตือนด้วยความหวังดีนะครับ ระมัดระวังอย่าไปก้าวล่วงไปถึงสถาบันมหากษัตริย์ ส่วนประเด็นอื่นนั้นเอาไว้เมื่อพูดจบแล้วผมจะชี้แจงให้ฟัง แต่เรียนให้ทราบว่าไม่เคยกลัวอะไรครับ
ค่ะ
เรื่องอะไรที
ท่านก็พูดหล่อๆแบบนี้นะคะนอกจากภาย
่เรา บรรจุระเบียบวาระ ถ้าเรามาประชุมก็ไปถึงครับ ครับเชิญต่อครับ
ค่ะขอให้ท่านมีจิตใจที่กล้าหาญได้สักครึ่งหนึ่งของน้องๆเยาวชนในปัจจุบันนี้นะคะ
อย่าเทียบเลยครับเพราะว่าผมไปเทียบกับเขาไม่ได้หรอก น้องๆเหล่านั้นเขาก็ไป ความกล้าหาญของเขา เราก็ทำหน้าที่ในส่วนของเรา จะพูดไปพวกเราในที่นี้ผมว่าทุกคนกล้าหาญเนี่ย ไม่ใช่คนคนเดียวหรอก แต่คนเหล่านั้นเขารักษากติกาในการประชุมร่วมกัน เขาพยายามที่จะไม่ล่วงละเมิดข้อบังคับ เขาพยายามที่รักษาให้การประชุมเนี่ยเป็นไปได้โดยปกติ
ดิฉันถามท่านประธานค่ะครั้งหนึ่งนะคะท่านประธานถือวิสาสะปิดไมค์ดิฉันเมื่อดิฉันถามถึงความเป็นอิสระของศาล ดิฉันถามว่าผู้ต้องหาที่ต้องคดี112อย่างอานนท์นำพาขอเรียกนะคะหมายการเสด็จพระราชดำเนินเพื่อมาต่อสู้คดีในศาลนะคะแต่ศาลที่มีอำนาจที่จะเรียกพยานให้จำเลยต่อสู้ได้เพื่อความเป็นธรรมกลับไม่ใช้อำนาจนั้นเรียกหลักฐานมาให้จำเลยท่านก็ปิดไมค์ดิฉันไม่ให้พูดได้จบ ดิฉันไม่ได้บอกว่าดิฉันกล้าหาญ
คุณมารัตน์นะ
ดิฉันบอกว่าท่านควรจะมีความกล้าหาญในฐานะประมุขของนิติบัญญัติ
ครับ คุณมารัตน์ครับที่ผมปิดบ่อยเพราะเวลาเราเตือนเนี่ยคุณก็ไม่ฟัง เมื่อเตือนคุณก็พูดโดยไม่หยุดก็จำเป็นต้องปิดเพื่ออธิบายให้ฟัง ไม่ได้โต้เถียงคุณมารัตน์ แต่ว่าทำหน้าที่ในฐานะประธาน ตามข้อบังคับและตัดสินใจบางเรื่องความจริงแล้วด้วยความหวังดีนะครับ ไม่ต้องการให้เราไปละเมิดล่วงอำนาจฝ่ายอื่น เช่นศาล เดี๋ยวกลายเป็นละเมิดหน้าศาล ศาลจำคุกหมดสมาชิกภาพ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งโดยความหวังดีแต่ว่าท่านอาจจะมองไม่ออกนะครับก็เรียนว่าผมก็ต้องรับผิดชอบ เป็นปากเสียงให้พวกเราด้วยแล้วก็ต้องพยายามปกป้องไม่ให้พวกเรามีปัญหาด้วยครับแต่แน่นอนวิธีปฏิบัติก็อาจจะไม่สอดคล้องกับที่คุณอมรัตน์มีความเห็นครับ
ดิฉันรับผิดชอบตัวเองได้ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านประธานคะระเบียบข้อบังคับในการประชุมสภาย่อมมีอยู่แล้วและดิฉันก็อ่านและทุกคนก็อ่านไม่ใช่ท่านประธานอ่านคนเดียวนะคะอย่างข้อบังคับว่าไม่ให้พูดถึงสถาบันกษัตริย์หรือชื่อบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็นแต่เมื่อมันมีความจำเป็นท่านก็ต้องอนุญาตให้พูดค่ะ
คุณอมรัตน์
ท่านใช้ดุลพินิจที่
ครับผมเรียนนะว่า บางอย่างนั้นเวลาผมตัดสินเนี่ยก็อาจจะไม่ตรงกับคุณอมรัตน์ แต่เขาต้องให้อำนาจประธานในการตัดสิน ว่าประเด็นใดที่ควรแต่เราจะเห็นด้วยหรือไม่ด้วยอันนั้นเป็นสิทธิ์ของเรา แต่ก็ต้องยอมว่าประธานก็มีอำนาจในการตัดสินบางเรื่องครับ
ขอบคุณค่ะดิฉันยอมรับการใช้อำนาจที่ถูกต้องแต่ดิฉันไม่ยอมรับการใช้อำนาจที่เซ็นเซอร์ตัวเองนะคะแล้วก็ไม่เปิดโอกาสพื้นที่จนกระทั่งมันต้องมีการลงถนนถ้าท่านเปิดพื้นที่ในสภาเนี่ยมันก็จะเป็นทางออกให้กับทุกคนค่ะ
อันนี้ต้องเรียนนะว่าการลงถนนนั้น ไม่ใช่เป็นเพราะเราปิดโอกาส สภานี่เราเปิดโอกาส ถ้าเราไม่เปิดโอกาสวันนี้ญัตติก็มาไม่ได้ แล้วเพื่อนก็มีน้ำใจทุกคน
เปิดโอกาสแบบไหนคะขนาดมีม็อบมาหน้าสภาบุกกันเข้ามาฉีดแก๊สน้ำตายิงกระสุนยางท่านยังบอกให้ประชุมต่อ
ฝ่ายค้าน คุณมารัตน์ฮะ ผมเรียนนะว่า
ท่านเคยแยแสอะไรข้างนอก
ผมเรียนให้ทราบว่าอย่างวันนี้เนี่ย ที่เราได้อภิปรายญัตตินี้ เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยให้โอกาส ความจริงแล้ว เราต้องพิจารณากฎหมายกัญชากัญชง แต่ว่าเพื่อนเราให้โอกาสตามที่เราขอนั่นแสดงว่า ในห้องนี้ทุกคนก็ให้โอกาสสำหรับการแสดงความเห็น เราอย่าไปเอาปัญหาข้างนอกแล้วมาโทษที่นี่ทุกเรื่อง อันนี้มันไม่จริงนะครับผมขอปกป้องสภาของเราว่าผมอยู่ในสภาผมก็รักสภาผมก็ไม่ต้องการให้เพื่อนๆผมมีปัญหา และผมห่วงคือผมก็ต้องรับผิดชอบ ข้างนอกตำหนิว่าทำไมประธานปล่อยให้ เราไปก้าวล่วงสถาบันอื่นที่ประธานก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบจึงต้องเตือนไว้ไม่ใช่เตือนเพราะว่ากลัว แต่ว่าเตือนไว้เพื่อให้กฎเกณฑ์การประชุมของเรานั้นไปตามวิธีทางที่เราควรจะเป็นครับ
ขอบคุณค่ะท่านพูดยาวอีกแล้วนะคะวันนั้นนะคะ การพิจารณากฎหมายธรรมดาธรรมดากับเหตุการณ์ที่มีการยิงกระสุนยางมีการบาดเจ็บกันหน้าสภาห่างจากตรงนี้ไม่กี่เมตรท่านไม่ได้แยแสหรอคะ
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
ครับ
ท่านประธานคะดิฉันมาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขค่ะประท้วง
ประท้วง
ผู้อภิปรายตามข้อบังคับที่69ค่ะท่านประธานคะท่านประธานคะห้ามผู้อภิปรายแสดงกิริยาหรือวาจาอันไม่สุภาพใส่ร้ายเสียดสีบุคคลใดและห้ามกล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์และนอกจากนั้นแล้วให้อภิปรายให้อยู่ในประเด็นด้วยค่ะท่านประธานคะ
เอาครับ
เราใช้เวลาพอสมควรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันว่ามันซ้ำซากแล้วพฤติกรรมก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะท่านประธานคะ
ไม่ไปก้าวล่วงเขาครับไม่ก้าวล่วงมาริกาก็ถือว่าเป็นการประท้วงแต่ว่าดูแล้วก็สามารถชี้แจงได้ครับ ความจริงก็ไม่ควรจะไปก้าวล่วงเพราะว่าหน้าที่อภิปรายตามญัตติแต่ว่าไปพาดพิงประธานแต่ว่าสามารถอธิบายได้ทุกเรื่องก็เลยอธิบายให้ฟังว่าเรื่องเป็นอย่างไรครับ
ค่ะท่านประธานคะศาลนะคะองค์กรศาลไม่ได้มีส่วนยึดโยงใดๆกับประชาชนเลยตั้งแต่ที่มาค่ะเพราะฉะนั้นจึงทำให้ไม่ได้มีอารมณ์ร่วมมีส่วนรับรู้ความรู้สึกนึกคิดของประชาชนนะคะทั้งอธิบดีศาลอาญาและอธิบดีศาลอาญากรุงเทพใต้ที่มีหน้าที่นะคะมีอำนาจหน้าที่โดยตรงที่จะยุติความวิกฤตครั้งนี้ได้นะคะเพราะจะไปรอการแก้กฎหมายอะไรก็ไม่ทันแล้วค่ะดิฉันก็เรียกร้องแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับดิฉันมีข้อเสนอค่ะท่านประธานว่า อันนี้เป็นเรื่องระยะกลางระยะยาวนะคะศาลเวลาที่ศาลทำผิดเวลาที่ศาลทำอะไรค้านกับสายตาประชาชนศาลควรจะถูกตรวจสอบได้นะคะซึ่งพรรคก้าวไกลก็ได้เสนอแล้วนะคะว่าเราจะต้องมีกลไกที่จะตรวจสอบการทำงานของศาลและดิฉันพอใจนะคะอย่างสภาญี่ปุ่นค่ะ ที่ปี 2547 นะคะในระบบศาลไซบันอินนะคะได้ตรากฎหมายสภาไดเอทของญี่ปุ่นที่เปิดโอกาสให้มีระบบลูกขุนนะคะแบบในยุโรปเข้ามาผสมด้วยค่ะระบบลูกขุนนี้จะเปิดโอกาสเป็นช่องทางให้ประชาชนคนทั่วไปได้มีโอกาสเข้ามาร่วมพิจารณาคดีอาญาในคดีที่สำคัญสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศที่เกี่ยวข้องอะไรกับเหมือนที่เรื่องเราเผชิญอยู่ทุกวันนี้ค่ะ และเป็นการเพื่อเป็นการตรวจสอบถ่วงดุลแล้วก็มีโอกาสเข้ามานั่งพิจารณาคดีด้วยนะคะดิฉันที่มีความเห็นว่าเราไม่ควรที่จะปล่อยให้ศาลเป็นองค์กรที่ห่างเหิน ไม่มีความยึดโยงและก็ตรวจสอบไม่ได้ ถามอะไรไปก็ไม่ตอบไปยื่นหนังสือให้ประธานศาลฎีกาก็ไม่เคยออกมารับนะคะ ก็มีข้อเสนอเท่านี้ค่ะดิฉันใช้เวลามามากแล้วนะคะแล้วก็ดิฉันขอฝากท่านประธานค่ะขอให้ท่านประธานเปิดใจให้กว้างค่ะ แล้วก็ บรรทัดฐานในสมัยท่านกับสมัยนี้มันต่างกันมากค่ะการเซ็นเซอร์ตัวเองเกินความจำเป็นนะคะก็ไม่เกิดประโยชน์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ที่จริง ถ้าเราห่วงน้องสองคนนะครับ เราก็ควรอภิปรายเรื่องของน้อง เดี๋ยวจะกลายเป็นญัตติไม่ไว้วางใจประธานไป แต่ว่าเรียนว่าทุกเรื่อง อย่าไปห่วงว่าจะกลัวญัตติที่เสนอไว้นั้น เรามาประชุมสิครับ แล้วเราจะได้ผ่าน ผมก็หารือท่าน ประธานกรรมาธิการกฎหมายขออนุญาตเรียนให้ทราบนะครับ เพราะเรากินเวลาของเขาไปว่าเราจะประชุมพิเศษไหม ผมยินดีจัดให้ เพราะว่าเราใช้วันพุธซึ่งกฎหมายกัญชากัญชงไปประชุมรัฐสภาหลายครั้งก็ทำให้เขาเสียเวลาไปแต่เรียนว่าแต่ละเรื่องที่อยู่ในวาระนั้นไม่มีอะไรที่ประธานไปทวงได้ครับ ถ้าเราประชุมมาพร้อมกันเรื่องจะไปถึงเพราะนั้นขอได้เข้าใจว่าใครอยากให้เรื่องอะไร เข้ามาประชุมขณะนี้ น้องๆพรรคก้าวไกล ขอร้องผมว่าจะทำอย่างไรกฎหมายคู่ชีวิตผ่านได้ ตัดเสื้อผ้าไปแล้วด้วย ผมบอกว่ายินดีมาก แต่ว่าเราเลื่อนมาพร้อมกัน3เรื่อง เราทำได้อย่างหนึ่งก็คือเราให้กฎหมายกัญชากัญชงเนี่ยผ่านไปได้ แล้วเราก็ไปกฎหมายคู่ชีวิตได้ หรือ เราจะแยกไหม ถ้าสภาลงมติประธานก็จะทำให้ แยกเรื่องนั้นมาพิเศษ ก็เรียนให้ทราบว่าทุกอย่างอยากจะให้งานของเราได้ผ่านไปด้วยดีนะครับ ครับ